โอ้ยตีนมือ
หมื่นปานนี่
ลุงครับ
ตีนมือตีนมือเลยเนี่ย
skill ในการเก็บมะไฟดูว่าจะเป็นจังใด เอ
บักเผาก็ได้เลย้ดูมือนี่คือเผาก็ได้กินดอก
ยเนาะ ลำบากลำนองลำนุง
ก็กินบักเสียเขาไม่ได้กินหรอกหำ
มันก็เป็นหยังอ่ะ
ถูกแล้วครับเป้าหมาย
น้องกินบักเนี้ยเขาไม่ได้ดอก
มันเป็นหยังเนาะ มันเป็นหยังเลยล่ะ
อันนี้งานให้ได้นะ
อึ๊บโอ้ยเนาะ
เหยียบไม่เหยียบ
ตะกี้มันซ้ำสิ้นตัว
ตัวนักดาด
แต่นี่ล่ะ
นักดาด
ตัวนี้มันตีนมือมือเนาะ
โอ้
ถามมากินเลยมันยัง
โอ้ยความหักพี่หักน้องจะสิว่าอะไรล่ะครับ
ประมาณห้าเมตร
มันเป็นหยังเลยล่ะ
หับเอาหับเอา
เดี๋ยวลงทีเดียวคนเดียวเลย
บิด
นั่น
โอ้
เอาตะกร้ามานี่ไปไปห้าเทียแล้วดึกตะตะกร้าพอดี
บ่บ่บ่หันมาดังไว้
อันนั้นเมื่อเดี๋ยววิ่งอ่ะ
โมยวีกบ้างเนาะ
เออก็เป็นพ่อ
ถ้าทำสี่แขนอะไรพุ่นเขียนก็ได้หรือเปล่า
งึบ
เดี๋ยว
ฮึบโอ้แน่นอนแต่ว่า
แบบนี้เป็นอ่าง
ตัวอย่างอ่ะ มดเหรอ
โห
ต้นดอกข้าว
เอาให้ก้อยกับแม่ไปที่
มดแล้วพ่อ
เห็นเห็นเห็น
ไป
กัดหรือยัง
ไป
มัน
ประเภทป้าหนึ่งงาน
บ่ไปกัดวันไหน
มันรอบลาบพวกมันไม่กัดเราก็ไปไต่เฉยๆ
อือหือ
ประเภทป้าหนึ่งงานหนึ่ง
คันกัดกัดโดนแล้ว
เออใช่อันนี้มันเป็นมดรอบๆไต่เฉยๆไม่กัด
ฮึบโอ้เอาบ่ทัน
จะมาทางนี้ไงเหรอ
ฮะ เอาเหรอ โอ้โหเจ๋ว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 
โอ้
อีก
เอาไม่สาวอยู่นี่แต่ใดบ่
ไม่สาวไปตัดไหม ไปตัดใช่ไหมมือนั่นมาเทียมเบิ้งทำบ่ทันสุกคนไหน ก็เลยเอาไว้นี่
โอ้หมดไตซื้อบ่กัดนั่นนี่
เอามูง่ายๆก็ได้ไม่ต้องเอาน้อยๆมีการเรียกความ
ยังไง ไม่เป็นไร
บอมันยังสิกินไงอย่าจะเพิ่งเสียบอย่าเพิ่งยางอย่าเพิ่งยาง
ไม่เป็นไร เอาอีก
ฮึบ
แจ๋วมากแจ๋วมากสายตาดีเว้ย ครับลูกฟุตบอลดีๆเด้อ เอ๊บ โอ้โหแจ๋ว
นี่ผู้เก็บอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยว มือใหญ่มันอยู่ไหนล่ะมือใหญ่มัน
ข้างหลังข้างหลังอ่ะพ่อล่ะเนี่ยเออ
นี่เดี๋ยว
มาข้างหลังเลย
เอ๊บ
โอ้พวงใหญ่เลยเนี่ย
นี่รายญาติมันเสีย แต่มันก็จะว่าตายนี่คนมาตายนี่เนาะ เขาไปตลาดไปกี่ ต้นไหน
แต่ว่าแต่ก่อนมันมันหลายกว่านี้ดิ
ต้นไหนมันหลายเนาะ
อืม
ต้นนี้ก็นี่เนาะ
ต้นไหนอยู่ในสันไหน
เดี๋ยวสิพาเขาไปเดี๋ยวนี้ละ
คุณบอลว่าเลยคุณละ
ออกจากต้นนี้เดี๋ยวสิพายางเขาไปเบิ่งเนาะ
มันจงไว้ให้ นกกากินนะเด้อ คือจังไหน
เดี๋ยว
เพียงเพียง
<laughs> เรากับผู้หน่อยแล้วก็ขึ้นไงเนาะ
เอา
เดี๋ยวเนาะเปียกลางแล้วเปียงเปียงเปียง
ผัดได้เลยวะ
เฮ้ย
เฮียมือหัวใจ
หน่อยพ่อใหญ่มันขึ้นได้คือเก่า ตีนว่าเมือนตีห้อยภาษา
เอาเลยเนี่ยออกครับ
เอาเดี๋ยวดู นี่มันตีนมือนึงจะได้เย็นนี่
เต็มหมดตาแบบพอแล้ว
ก็เขาก็เขาก็
เอาละลุง
เดี๋ยว
นี่
มูมันข้างมูมันยังเอาเขาไปให้ มูทั้งนี้ใช้บ้านคุณน้ำคุณเนาะ
บ่มาป้องกันแมนไผได้ฟันที่เขาจะของอยู่หรอก
หัว
กินดีให้ยังกระดอกกระเดียจ้ะ
ว่าเดี๋ยวมูข้างกับคุยผาเลยนะ
อืม อืม นี่มันข้างมันสิเหรอ ใหญ่ๆนี่
หัวเด้อหัวเด้อหัวเด้อ
ไม่สาวออกก้อนมาเข้าไปยังสี่ล่ะ
หัวเด้อหัวเด้อเหรอหัว
นี่ละ
เนี่ยขึ้นโป๊ะ
คนจะกินสาวคนเมียนคนนี้มองไว้หรือไหม
ใช่ไปเห็นเขานิดนึง
อ๋อก็สอนเหตุรักเขตไปหมดละไปนี่
เฮ็ดไปหมดแล้ว
อ๋อเออก็จะ
ของเขาก็เป็นถนนแล้ว
เป็นแบบอันนั้นนั่นแหละลูก
นี่ละ ที่บอกกัน มาแก้รักถนนมาอยู่ ได้หลายปีแล้วล่ะฝึกอปพลโอ้ฝึกอันอปพแล้ว
คือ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 นี่นี่
ฝึกอปพแล้วป่านนี้พากันมาแก้เขาอันนั้นมาล้างวัดที่ดินไหม ก็ที่ดินใบจองคือ
เสียง
ถ้าอ้วนยงนี่ละ
ที่ที่มงนี่เป็นเป็นเอียงเนี่ยออกเป็นอย่างสโนว์ทั้งสองสาม
เป็นเดี๋ยวนี้เป็นสนดแล้วเนี่ย
อืม
มันจะยังไม่ก็เหยียบว่ะ
บ้านนี้ก็อ้วนยง มาทำกันแล้วเนาะ
สวัสดีครับ ของปลาครับมะไฟ
แต่มาเบิ่งกันตัวเนาะ
มะไฟป่า นี่คือผลของมัน
หันมันมาหาเจ้าเห็นไหมหันมัน
นั่นแหละ นี่มานั่นตัว
นั่นคือผลใน ตะกร้าครับ และนี่คือต้นของเขา
ละมา ตอนนี้แล้วว่ากัน
แต่มานี่
ไพ่
และนี่คือต้นของ
หลังลา
ไพ่
เขา
แต่นี่คือเจ้า
ซึ่งคุณลุงปีนไปเอาเมื่อสักครู่
ใช่
ไม่เคยได้บา ตั้งแต่ตอนเดียวอยู่หัน
กับเสียงบรรยากาศในป่า
หาพันแล้ว บอกไปที่ละเนาะ
อาจจะถึง
ขึ้นตามธรรมชาติ
ก็จะให้หาพันเอาไปก่อนแต่ผู้พอน่ะบักเจ้าบักเจ้าเคยตัวน่ะที่ให้คอยพันหาสองพัน
นั่นเห็นบ่
ให้ได้ให้คอยหาพันบ่ะ
นี่
ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แต่รถไฟบอก
ต้นมันนี่เขาแทงพันหาเลยเฮ้ย
ย่างห้องข่อยนี่
อืม
มึงไหนจะมึงไหนจะทอนมึงว่า
ต้นนี่ ไม่ได้หลายเลย
ปึ๊บ กายมาทำอะไรลูก
เก็บมาไป
เจมาไฟเหรอทำไมเสียงสอง
เพราะว่าเป็นอย่างนี้มันไม่น่ารัก
<laughs> คุณลุง อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับอยู่ไม่สูงมาก โอ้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 นาน โอ้ย้อนแสง เดี๋ยวเห็นหุงไหมครับนี่ครับ มันจะมีลูกอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับผม หืม เหลือไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าเรามาหลานะครับ คน
ขโมยกินแล้ว
คนอื่นเข้ามาเอาไปกินไปเยอะแล้วนะครับที่กัดบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็น เป็นฐานที่มั่นลับนะครับผมที่ผมไม่ได้มาเป็นสิบปีแล้วครับตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดนะครับผม ไม่มองให้เต้กัดจะไม่เกิดอยู่เนาะ
อืมบัวต่อยได้
และนี่เป็นทีมงานผมครับ
โอ้ยหนาเลยหลังสั่น
เป็น
ว่าได้บัดนี้
ชืบ
เออไม่รู้
โอ้บรรยากาศแสงแดดสอดลงมา
อีเธอเอ้ยเธอมันบักแง่แล้วลูก
เอ้ยไม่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 แตกมันละ
หืม
โอ้ยปล่อยได้เซียนเลยนะ
โอ้
ไม่ถอยเอา
ตกใส่หัว
ฉันอย่าเหยียบนะลูกเสียดาย
เขาขโมยกินไปหลายแล้ว
ไม่ได้ขโมยหรอกเขาก็เอามากินเหมือนอ๋อพวงไงๆน่ะแม่ลุงแม่
ละไปเอาที่ละเอียดอ๋อ
นั่นแม่นั่นแม่นั่นแม่ แมนบ่
แม่น
แม่ของเขาบ่
แม่นแล้วครับ
แม่นจริงโอ้ โห
แต่บ้านแล้วว่า
อร่อยนะลูกหวานนะลูกหวาน
ระวังหัวเด้อผู้อยู่ข้างล่าง